สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้แอดจะมาสรุปลาวพัฒนาให้นะคะ ก่อนมาดูสรุปนะคะ มาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะ การคำนวณนี้นะคะ เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชค จากช่องจับเลข channel นะคะ อ่ะ อันนี้ของวันที่หกนะคะ ก็เข้า สองตัว บนล่างนะคะ แล้วก็เข้าสามตัวโต๊ะจุกเนาะ อ่ะ มาดูของวันที่แปดนะคะ สูตรนี้แอดก็ใช้ตามกับสูตรของล่างนะคะ เป็นสูตร เป็นสูตรเก่านะคะ ที่ว่าแปดเก้าศูนย์หนึ่งเนาะ แล้วก็หลักหน่วย หลักหน่วยมันมีตัวรองนะคะ ก็มีเลขสี่กับเลขห้า แต่เราทำไปไม่ถึงนะคะ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ หลักหน่วย เดี๋ยวแอดจะจับคู่ให้นะคะ ก็จะได้เนาะ แปดหนึ่ง แปดหนึ่งนะคะ แล้วก็ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า นะคะ แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า นะคะ ถ้าตัวเด่น เด่นหลักหน่วยนะคะ เด่น มากที่สุดก็คือเลขสาม มันจะเด่น เก้า ศูนย์ หนึ่ง รองก็คือเลขสี่ กับเลขหนึ่งนะคะ ส่วนบนนะคะ ตรงนี้นิดนึง ถ้าเน้น ถ้าเน้นก็ เน้นเนี่ยค่ะ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ บน บนก็หลักสิบนะคะ ก็จะได้ หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ส่วนหลักหน่วยได้ สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะคะ ถ้าจับคู่เนาะก็จะได้ หก สาม นะคะ หก สี่ หก ห้า แล้วก็หก หก เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แล้วก็แปด หก เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า หก หลักสิบเด่นหกกับแปดนะคะ แต่ว่า แอดเอาเก้ามาด้วยเพราะว่าเก้าเผื่อหกมันกลับหัวนะคะ อืม เดี๋ยวขอดูนิดนึง ขอดูตัวเด่นบนก่อนนะคะ อ่ะ ทีนี้ตัววิ่งนะคะ วิ่งล่าง วิ่งล่างเนาะ แอดให้สามกับสี่เป็นหลักหน่วยนะคะ ส่วนบน วิ่งบนนะคะ ให้หก หกกับ หกกับห้านะคะ ถ้าตัวเน้น เน้นสามตัวนะคะ เน้นก็จะเป็น สามหกสามแล้วก็ สามหกสี่ สามหกห้า สามหกหกแล้วก็สามหกเก้านะคะ อีกตัวหนึ่งก็ สี่หกสาม สี่หกสี่ แล้วก็ สี่หกห้า สี่หกหก สี่หกเก้านะคะ เดี๋ยวขอล่างอีกสักนิดหนึ่ง ส่วนล่างหลักสิบนะคะ ไม่เก้าก็หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งนะคะ แอดว่า แปดเก้าศูนย์หนึ่ง เห็นไหมคะ เดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ ล่างแอดขอเสริมอีกชุดหนึ่งนะคะ เพราะว่าแอดก็ลังเลหลักสิบเลขแปดมันก็มีชนเหมือนกันนะคะ อันนี้อาจจะเยอะหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ